สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ ประจำช่วงวันที่ 16 ถึง 31 มีนาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ เหมือนเดิมทุกคลิป นะคะ สถานการณ์ คนโสดก่อนนะคะ สถานะคนโสดนะ สถานการณ์ของคนโสดชาวกุมภ์จะเป็นยังไงบ้าง Ace of Wands Judgment สี่ถ้วย Page of Swords แล้วก็ Queen of Wands นะคะ ในที่นี้นะคะ ชาวธาตุไฟเด่นเนาะ หรืออาจจะไปเด่นเรื่องของงานมากกว่าเรื่องของความรักนะคะ เรื่องความรักเนี่ย เจอแต่คนที่แบบไม่ถูกใจเข้ามา นะคะ อยากจะเริ่มต้นใหม่เหมือนกัน อยากที่จะมีความรัก อยากที่จะเปิดโอกาสตัวเอง แต่ว่าไอ้คนที่เข้ามาดันไม่ใช่คนที่แบบว่าใช่ เป็นคนที่ ไม่ได้ถูกใจ ไม่ได้ถูกสเปคอะ คุณก็ไม่อยากที่จะฝืนใจตัวเองในการคุยกับเขา นะคะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร ทีนี้เรามาดูคนที่ อยู่ในความคิดความรู้สึกของคุณดีกว่า เป็นคนที่เด่นที่สุด เป็นคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดและความรู้สึก ของคุณมากที่สุดนะคะ เรื่องราวความรักนะ เท่านั้นนะ เขายังไงบ้างตอนนี้ 2 ดาบนะคะ 5 ไม้เท้านะ 7 ไม้เท้าค่ะ 6 เหรียญ แล้วก็ 4 ดาบนะคะ ความรักของเขานะคะ มีปัญหาความวุ่นวายนะคะ หรือมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง มีปากเสียง หรือมีจุดที่แบบว่าทำให้เมินกันนะคะ ใน กับคนรักของเขา แต่ถามว่า เลิกไหมก็ยังไม่ได้เลิกนะ มันก็อยู่ในจุดที่มันก็ขึ้นขึ้นลงลงเป็นปกติอะ ตัวเขาก็รู้สึกว่า ก็เริ่มจะเคยชิน กับที่สิ่งที่มันเกิดขึ้น หรือว่าการที่เป็นตัวเขากับการที่ คนรักของเขาหรือคนที่เขา คุยอยู่เนี่ยนะ เป็นแบบนั้นนะคะ ความรักก็เลยเป็นอะไรที่นิ่งๆนะคะ ถ้าไม่ปี๊ดขึ้นก็คือนิ่งเลย ไม่ได้หวาน ไม่ได้ สวีทอะไรเท่าไหร่นะคะ จะแบบเฉยๆ เหนื่อยๆนะคะ เรื่องความรัก ทีนี้คนคนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ คนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ไพ่สลับกันได้นะคะ 5ถ้วย คิดถึงเป็นคนเก่านี่ เป็นคนเก่าที่เป็นชาวธาตุไฟอะค่ะ เนี่ยเห็นไหม เลิกกัน เสียใจไหมเสียใจ อยากให้เกิดขึ้นไหม เขาก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้น แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว เขาก็เลยต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็เดินหน้าต่อ แต่ไม่ได้แปลว่าเขาเดินหน้าในทุกๆวันเนี่ย อย่างที่บอกว่าสถานการณ์เมื่อกี้มันเป็นยังไง ก็เห็นกันแล้ว แล้วก็คือเขาก็ยังนึกถึงคุณอยู่เสมอเรื่อยๆแหละนะคะ ยังไม่ได้ลืม ยังไม่ได้รู้สึกโกรธ ไม่ได้รู้สึกโกรธ ไม่ได้รู้สึกเกลียดอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ยังห่วงๆ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้มาก ถามว่าเขาจะกลับมาไหมก็ดูทรงว่ายังนะคะ เพราะว่าคนที่อยู่กับเขาตอนนี้มันเป็นอะไรที่แบบ มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีความ toxic อยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะแบบคุยแบบมาคุยกับเราได้อะไรได้นะ ต่อไปนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา ไพ่นี่ก็ อุ้ยกวนตีน สับก็ไม่ได้สับไม่ดีด้วย อ่ะ ต่อไป <coughs> สองไม้เท้านะคะ คิดถึง เดอะซันก็รู้แหละว่าเริ่มต้นใหม่แล้วเดินหน้าแล้ว คุณก็พยายามที่จะเปิดโอกาสตัวเองเหมือนกัน แล้วก็เข้าใจด้วยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันดีสำหรับคุณ แล้วมันก็ดีสำหรับเขา แล้วมันเป็นสิ่งที่ เป็นการตัดสินใจที่ยุติธรรมต่อคุณและเขาแล้วอ่ะ การเลิกกันตอนนั้นหรือการเดินออกมาจากความสัมพันธ์ เดอะสตาร์ก็ยังมีความหวังอยู่ว่าวันหนึ่ง เราอาจจะแบบได้เจอหรือว่าจะมีโอกาสที่จะได้คุยกันอีก ถึงจะไม่ใช่เป็นในลักษณะของในเรื่องของคนรัก หรือความรัก อาจจะเป็นลักษณะของมิตรหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็โอเค แล้วตัวเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ Tower 10ถ้วย 6เหรียญ เขาบอกว่าไอ้เรื่องคุณกับเขาอ่ะ มันก็เป็นการจบกันแบบช็อตๆอ่ะ จบกันแบบคาดไม่ถึง ไม่คาดคิดนะคะ แต่ตอนนี้คือเขาก็มีความรักแล้ว แล้วเขาก็อยากให้คุณเนี่ยได้มีความรักที่ดีเหมือนกันนะคะ 6เหรียญ สิ่งไหนก็ตามที่เขาเคยทำผิดกับคุณนะคะ เขาอยากขอโทษ เขาอยากขออโหสิกรรมต่อกันนะคะ เหมือนกับว่าให้อภัยกันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากจะขอสิ่งนี้ อยากจะบอกสิ่งนี้นะคะ เป็นสิ่งที่อยู่ในใจเขา ต่อไป บทสรุป บทสรุปคนโสดกุม King of Pentacles Page of Swords 7ถ้วย ค่อนข้างคัดสรรน่ะ ค่อนข้างเลือกอ่ะ แต่ถามว่าเลือกเนี่ย คุณเลือกเพื่อ ตัวคุณเองนะคะ เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณ นั่นคือการรักตัวเองอีกทางหนึ่งนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วครอบครัวหรือว่าคนรอบข้างเนี่ย ก็ให้แบบว่า ความมั่นคงกับคุณ ทั้งความรู้สึกอะไร เป็นที่ปรึกษาได้ เป็นอะไรได้ทุกอย่าง รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะขาดด้วยซ้ำในเรื่องราวของความรักนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบอยากได้อยากมีอะไรแบบ ขนาดนั้นน่ะ ก็คือมีก็ได้ไม่มีก็ได้ ก็ไม่ได้ทุกข์ก็ไม่ได้โศกอะไร แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง แต่คนที่เข้ามาก็อย่างที่เห็น ว่ายังไม่เข้าสเปคคุณเลยนะคะ ยังไม่ใช่ยังไม่โดน และบอกนิดนึงนะคะ มีโอกาสที่คุณจะเจอคนใหม่ แต่เป็นสไตล์ devil นะคะ ถ้าไม่เข้ามาในลักษณะที่แบบ หวังผลประโยชน์ หวังจากตัวคุณ หวังจาก เงินของคุณ หวังจากความรู้สึกหรืออะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ธาตุลมกับธาตุดินนะคะ คุณจะต้องระวังนิดนึงเนาะ ธาตุลมก็คือกุมเมถุนตุลนะคะ ดินเนี่ยก็คือมังกรพฤษภกันย์นะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ เซียมซีค่ะ คิดยังไง แอบรัก เป็นห่วงเสมอ เป็นห่วงเสมอนี่คือคนเก่าเนาะ ส่วนคนใหม่เนี่ยก็น่าจะเป็นลักษณะคนเนี่ย มาแอบรักแอบชอบ มาแอบรักแอบชอบ แอบรัก แอบคนที่มีอยู่เพื่อที่จะมารักเรา เพื่อที่จะมาชอบเรา มันไม่ใช่แอบรักในแบบลักษณะแบบแอบรักเธอนะ ไม่กล้าบอก ไม่ใช่ มันไม่ได้ใสๆอ่ะ มันเป็นเดวิลไง มันก็จะมีความ dark dark ของมันอยู่ ก็จะกลายเป็นแอบรักในอีกรูปแบบหนึ่ง ให้ความรักค่ะ ว่าไง True Love นะคะ Free yourself นะคะ คุณนะมีรักแท้อยู่แล้ว รักแท้นั้นก็คือตัวคุณเองนั่นแหละ แค่คุณอะ free yourself นะคะ หรือว่า เอาตัวเองออกมานะคะ จากกรอบ อะไรบางอย่างที่มันกักขังคุณอยู่ อาจจะเป็นเรื่องคนเก่าในบางคนที่ยังคิดถึงคนเก่า หรือบางคนยังแบบว่า ยัง ยังไม่พร้อมหรือกลัวความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เราได้เปิดตัวเองนะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ ได้เจอคนใหม่ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้ายังไม่ใช่สเปคสักทีเดียวก็ อย่าเพิ่งให้โอกาสอะไรมากมายเลยเนาะ ไว้เจอคนที่ใช่จริงๆดีกว่านะคะ คนที่ตรงอยาก ตาม standard ของคุณ สิ่งที่คุณแบบวางไว้แล้วว่าอยากได้แบบนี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 ้นะคะ list ไปเลย โอเคค่ะ คนโสดประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ด้านข้างบนนะคะ ตัวคุณเอง 7 ดาบ 9 ถ้วย มันมีอะไรในกอไผ่ 10 ถ้วย King of Wands แล้วก็ 4 ดาบนะคะ ชาวธาตุไฟ <coughs> มีอิทธิพลต่อคุณนะคะ ธาตุไฟได้แก่ เมษสิงห์หรือธนูนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ เป็นคนรักของคุณ เป็นคนที่มีอิทธิพลต่อความรักของคุณในช่วง วันที่ 16 ถึง 31 เนี่ยแหละ มีการแอบส่องแอบดูแอบเช็คเรื่องของคนรัก เรารู้สึก ได้ข่าวอะไรมาบางอย่าง แล้วเราอยากรู้ว่ามันคือจริงหรือเปล่า แต่ถามไปตรงๆอะไม่มีทางได้ความจริงหรอกนะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะเจ็ดดาบคือการไปส่องไปสืบไปดูไปแอบดูนะคะ แล้วก็ไปรู้อะไรบางอย่างมา แต่คุณอยากที่จะคงความสัมพันธ์ไว้ เลยเลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะนิ่งนะคะ เลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะ ไม่ทำอะไร นะ ไม่พูดไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ก็หวังว่าวันหนึ่งมันก็คงจะไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น ทีนี้เรามาดูกันว่าทำไม ไอ้เจ็ดดาบเนี่ย ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย สถานการณ์ด้านคนรักของคุณเนี่ย เป็นยังไงคะ 3 ดาบ Queen of Pentacles 4 ถ้วย 5 ดาบ ใช่ เขาเบื่อ เขาเหนื่อย เขาเซ็ง เขาเบื่อความสัมพันธ์ของเราแล้ว นะคะ เขาก็เลยเลือก เจอคนใหม่ ที่เป็นชาวธาตุดิน นะคะ เป็นชาวธาตุดินคนนั้น แล้วมีความคิดด้วยว่าเขาเนี่ยจะเลิกนะคะ เลิกกับเราหรือเลิกกับคนนั้น เดี๋ยวเราต้องมาดู เลิกนะคะ ไพ่5ดาบคือการเลิกลา 6 ดาบ ตามด้วย 6 ดาบนี่ ก็คือการ move on การเดินหน้าต่อถึงแม้ว่าข้างหน้าเราจะไม่มีเป้าหมาย เขาจะไม่มีเป้าหมายอะไรก็ตามนะคะ แต่ในเรื่องของความรักหรือความรู้สึกหรือสถานการณ์เนี่ย คือคุณให้ไป ให้เขาไปใช่ไหม เขาก็จะแบบเหมือนกับว่า อาจจะนิ่งหรืออาจจะดูไม่สนใจอาจจะเหมือนกับว่าเพิกเฉย อะไรเกี่ยวกับตัวเราอย่างนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามไพ่ก็สลับกันได้นะคะ มาดูกันค่ะว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไง ไอ้เรื่องที่ว่าจะเลิกแล้ว move on นี่คือเราหรือเขาหรือยังไง ยังไงกันแน่นะคะ 5ถ้วยค่ะ โอเค รู้เรื่องแล้ว ก็เป็นเรานั่นแหละ Ace of Wands 6ดาบ Emperor ถามว่าเขาเสียใจไหม เขาเสียใจนะ เขาเลือกอยู่พักหนึ่งแล้ว ว่ายังไงดี จะไปต่อจะพอแค่นี้จะยังไงดีนะคะ ถามว่าเสียใจไหม เสียใจ รู้สึกผิดไหม ก็รู้สึกผิด แต่เขาเลือกที่จะจบ เพื่อที่จะไม่ทำให้คุณเจ็บยาวไปกว่านี้นะคะ ถึงแม้ว่าปลายทางข้างหน้าเนี่ย มันจะ มองไม่เห็น หรือยังไม่เห็นว่าปลายทางคืออะไรก็ตาม ก็คือออกมาก่อน ก็คือเลิกก็คือจบ อะไรอย่างเงี้ย แต่บอกก่อนนะว่ามันก็ไม่ได้เกิดขึ้นสำหรับทุกคนที่เป็นชาวกุมนะคะ ชาวกุมมีเป็นล้านนะ มันจะเหมือนกันเป๊ะทุกคนเลย ใน 15 วันนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะ บางคนแบบเข้ามาดูแล้วนอยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อย่านอยเลยดูเป็นแนวทางไปแล้วกัน ถ้ามันจะเกิดก็ อย่างน้อยเราก็กันไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วดูเหมือนกับว่าคนเนี้ยน่าจะเป็นคนที่มีอำนาจหรือว่าค่อนข้างที่จะ มีอิทธิพล ไม่ได้อิทธิพลทางลบขนาดนั้นนะ แต่ว่าในที่ทำงานน่ะ อาจจะตำแหน่งสูงเลยเนี่ยนะคะ คนคนนั้นน่ะมีอิทธิพล กับ คนรักของคุณทำให้แบบว่ามีการตัดสินใจอะไรแบบนี้เกิดขึ้น ส่วน ตัวคุณรู้สึกยังไงคะ กับคนรัก ฟ้าผ่าเปรี้ยงเลย Tower ไม่คาดคิด เพราะคุณคิดว่าคุณจะคีปความสัมพันธ์ไว้ด้วย10ถ้วยนะคะ แบบ คุณไปสืบคุณไปรู้คุณไปส่องไปรู้อะไรทุกอย่างแล้วแต่คุณเลือกที่จะไม่พูด เพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหากับเขานะคะ ไม่มีปัญหากับความสัมพันธ์ คิดที่จะเก็บมันเอาไว้เสียใจกับตัวเองคนเดียว คุณยังให้โอกาสเขาเสมอ ถ้าเขาจะแบบว่า ถ้าเขาจะกลับมาหรืออะไรเงี้ย คุณก็เลือกที่จะให้โอกาสเขาเสมอ แต่ถ้าเขาเลือกที่จะไปแบบไปแล้วไปรับ คุณก็ ไม่ได้อยากแบบอยากจะรั้งอะไรไว้นะ แต่ว่า <coughs> ความคิดมันก็จะมาเต็มไปหมดเลยว่าแบบฉันทำอะไรผิด ฉันทำไม่ดีไม่พอหรอ เราดูแลเธอไม่ดีใช่ไหม หรือยังไง หรือเรารวยไม่พอหรือไง หรือเราไม่ค่อยเปย์เธอหรอ เรานิสัยไม่รวยหรอ หรือชอบแบบนี้เธอเปลี่ยนใจแล้วหรอ นู่นนั่นนี่เต็มไปหมดนะคะ ต่อไป คนรักของคุณอยากจะบอกอะไรกับคุณเป็น3คำค่ะ3คำ3ใบนะคะ King of Cup เขาผิดที่ตัวเขาเองแหละเขาหวั่นไหว ไพ่ King of Cup นี่จะบอกเราเสมอเลยนะคะ ว่ามันเป็นเรื่องของ feeling ของคนที่ไม่มีความมั่นคงเท่าไหร่นะคะ โอนเอ็นง่าย สองจิตสองใจ โลเลง่ายนะคะ โลเลกับคนใหม่มันเป็นความผิดของเขาเองนะ แล้วเป็นควีนเหรียญอีก คนนั้นก็น่าจะมีนอกจากอำนาจ ตำแหน่งที่แบบค่อนข้างสูงในเรื่องของงานแล้วก็เป็นคนนิสัยรวยอยู่นะคะ เป็นคนมี เงินแหละ แค่นั้นเลย คือเขาไม่ได้โทษคุณเลย เขาโทษตัวเองที่ไปหวั่นไหว แล้วก็ไปโลเลใจกับคนใหม่ แล้วก็ไปติดคนใหม่ ไปหลงคนใหม่ตรงนั้นนะคะ ต่อด้วยบทสรุปค่ะ ต่อไปบทสรุปกุมภ์นะคะ 2เหรียญ จะประคับประคองความสัมพันธ์ยังไงดี ทำอะไรไม่ได้เลยอะนะคะ Strength สิ่งเดียวที่คุณต้องทำก็คือ strong นะคะ แล้วก็ the world คือเริ่มต้นชีวิตใหม่ move ตัวเองไปข้างหน้านะคะ อย่าจมเป็น the moon แบบนี้ อย่าจมความรู้สึกนาน จมได้ไหม จมได้ค่ะ จมได้ไม่ใช่เรื่องแปลก คนเราเลิกหรือมีเรื่องอะไรปัญหาในความสัมพันธ์สามารถที่จะจม สามารถที่จะร้องไห้เสียใจได้ แต่ว่ามันต้องมีกำหนดเวลาที่ไม่นานเกินไป นะคะ เพื่อใครอะ ทั้งหมดทั้งมวลที่แนะแนวเนี่ย เพื่อตัวคุณนะคะ เพื่อคุณทั้งหลาย นั่นสิ รักตัวเอง เราต้องหันกลับมารักตัวเองแล้ว move on นะคะ เดินหน้านะคะ นี่คือเขย่ามั่วๆนะ เป็นห่วงเสมอ เป็นห่วงเสมอค่ะ ให้ความรัก Getting to know each other เขาเพิ่งศึกษาก็ดูใจกันเลย เขาไม่ได้แบบว่า คุยกันมานานแล้วนะ มันเพิ่งเกิด คือมันเร็วมาก ทุกอย่างมันเร็วเร็วมากเกิน เร็วมากนะคะ แล้วก็ สิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้รู้จักตัวตนของเขาอีกเหมือนกัน ว่าเขาเป็นคนแบบนี้ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะ ที่บางคนที่เกิดขึ้นจริงนะ เพราะบางคนมันไม่เกิดขึ้นไง มันก็จะไปด่าคนรักเขาก็ไม่ได้นะ มันก็ไม่ใช่เรื่อง นะคะ Calling in your soulmate นะคะ ชาวกุมโสด เอ้ย ชาวกุมโสด ชาวกุมความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือชาวกุมที่มีคู่นะคะ อยากให้ความรักดีนะคะ ไพ่บอกว่าให้ขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เน้นเรื่องความรักนะ ที่เน้นเรื่องความรักนะคะ มองว่า หลังจากที่ move on แล้วก็ได้เจอคนที่ถูกใจ นะคะ แต่ถ้าจะให้เซฟกว่านั้นก็ลองไปขอพรนะคะ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องความรักดูเนาะ โอเคค่ะ คนมีคู่ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สามเหรียญ จะเริ่มคุยกันหรือเปล่า Page of Swords 10 ดาบ 6 ถ้วย คนเก่า นะคะ เป็นเรื่องของคนเก่า ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่านะคะ คนคุยเก่า หรือบางคนเป็นแฟนเก่านะ เลิกกันไปนานแล้วก็จะได้คุยนะคะ แต่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนด้วย เพราะว่าเจ็บมากจากคนนี้นะคะ คนนี้คือทำเราเจ็บหนัก10 ดาบก็คือปักหลังเราเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณไม่คาดคิดเกี่ยวกับเขา ว่าเขาจะทำร้ายเรา เขาดันทำร้ายเรานะคะ แล้วตัวเขาอะ เป็นยังไง สถานการณ์ความรัก Nine of Swords Ace of Pentacles The World The Moon Hierophant มองว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขามันไม่ได้เรื่องของความรักอะค่ะ มันจะเป็นในเรื่องของมิตรที่ดีเหมือนกับว่ายังคิดถึงหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยกลับมาคุยแต่ว่า ไม่ได้กลับมาคบนะ ไอการที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย มันสมมติว่าอยู่เลเวล5คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเลเวล10คือเป็นแฟนเนาะ อันเนี้ย สถานการณ์ความรู้สึกเนี่ยมันต่ำกว่าเลเวล5ลงมานะคะ น่าจะเป็นประมาณเลเวล2หรือเลเวล3คือมิตรแบบว่า ความหวังดี ความห่วงใยอะไรประมาณนี้มากกว่าเรื่องราวของความรักนะคะ ขอไป ต่อไปค่ะ ความรู้สึก เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ อุ้ม แบบตะวันตก Empress นะคะ 8 ไม้เท้า 5 ไม้เท้านะ 2 ถ้วย The Fool เหมือนเขาจะมีคนที่เขารักอยู่แล้วอ่ะ แล้วการที่แบบได้กลับมาคุยกับคุณมันก็เป็นความรู้สึกดีๆนะคะ เป็นความรู้สึกดีๆที่ได้คุยอีก แต่ว่า ก็เป็นในจุดที่ อิสระ The Fool ก็คือแบบก็คุย เป็น friendly เป็นแบบเป็นอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะทะเลาะกันแบบแรงมาก่อนหน้านี้ หรือไม่ก็เขาไม่อยากที่จะมีปัญหากับปัจจุบันของเขานะคะ ต่อไป คุณรู้สึกยังไงกับเขา8เหรียญ Temperance 2ดาบ คุณรู้สึกว่าเขาเข้ามาทำให้คุณเนี่ยหวั่นไหวไม่พอสับสนหนักเข้าไปอีกนะคะ ว่ายังไงปรับตัวแทบไม่ทันเลยนะคะ ว่าเขาจะต้องทำยังไงวะ หรือตกลงมันยังไงก็ถามก็ไม่ได้อีกนะคะ หรือจะคุยหรือยังไงมัน ก็กลัวว่าจะพัง มันก็เลยดูสถานการณ์ไปก่อน แล้วถ้าคุณรู้สึกว่า เขาค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วว่าเขาไม่ได้กลับมาเพื่อคบหรืออะไรเงี้ย ก็จะได้เดินหน้าต่อเนาะ ไม่ต้องเสียเวลากัน สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณค่ะ ขอ3ใบ เลิกไปแล้ว จบไปแล้ว คิดถึง แต่ว่าไม่ได้กลับมาคบเหมือนเดิม เพราะความรักมันไม่เหมือนเดิมแล้ว มันมีแค่ความคิดถึง เป็นความคิดถึง เป็นความห่วงใย อะไรแบบเนี้ย มากกว่า แบบมิตรภาพ นะ ต่อไป บทสรุปนะคะ บทสรุปกุมภ์ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Page of Wands Lovers 6 ไม้เท้านะ คนที่คุณรออาจจะได้กลับมานะคะ แต่กลับมาแต่ว่าเป็นกลายเป็นว่าเราไปรักเขาครั้งเดียว เขากลับมาทำให้เรารู้สึกสับสน ไม่รู้จะกลับมาทำไมได้กลับมาแบบนั้นน่ะ <coughs> ถ้ากลับมา <coughs> ทำให้เรารู้สึกสับสนกระวนกระวายวุ่นวายใจอีกรอบนึง เต็มไปด้วยคำถามเนี่ย เป็นอะไรที่เหมือนทำร้ายใจเราเหมือนกันนะ เป็นฟีลที่แบบ ตกลงว่าเธอมาดีหรือเธอมาไม่ดีวะ อะไรอย่างเงี้ย นะคะ The Hermit ก็เลยรู้สึกว่าอยากอยู่กับตัวเอง จะไม่สนใจและเรื่องความรักเรื่องอะไรอะนะคะ มีครอบครัวมีอะไรให้ดูแลก็ทำไปนะคะ ส่วนเรื่องความรักอยากพักไว้ก่อนแล้ว เข็ด เซมซีค่ะ ยังไม่ลืมเธอ Move on เหมือนคนมีคู่เลยนะคะ คนมีคู่ก็ move on นะ หลงรักแบบจริงๆ ดูไพ่ความรักบ้าง Flirt ค่ะ เขาเข้ามา flirt ค่ะ คุ้มค่าที่จะรอเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องคนเก่าแหละ ว่าบางคนยังรอให้เขากลับมาแต่กลับมาแล้วได้คุยแต่ว่า ผลมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการไงเราอยากให้เขากลับมาคุยไง ไม่ได้แค่กลับมาคุยแล้วมาทำให้เรารู้สึกหวั่นไหวทำให้เรารู้สึกสับสนและเต็มไปด้วยคำถามเขาแค่แบบเฟิร์ดๆอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ เป็นปัญหา ที่เราทำอะไรไม่ได้ก็ปล่อยไป นะคะ แล้วก็อยู่กับตัวเอง รักตัวเอง อยู่กับสิ่งที่ควรจะอยู่ อยู่กับสิ่งที่ควรจะทำดีที่สุดนะคะ ส่วนคนนั้นก็ปล่อยเขาไปเถอะเนาะ โอเคค่ะ คลิปของกุมภ์ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ